ทำไมแดง อะไรนะ
อันนี้
วันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีหนึ่งสวัสดีครับผม
ออกอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งเพราะมาร้องเพลงโชว์
ใช่
skill ใหม่
skill ใหม่คือร้องร้องร้องไปเกือบสิบเพลงห้านาทีร้องไม่จบต้องบอกว่าวันนี้จริงๆมันเป็นแบบงานที่ว่าเราอยากมาสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบวันนี้ตัวผมไม่ค่อยไม่ค่อยพร้อมร้องเพลงล่าสุดไปแหกปากวากแล้วไม่ได้
ห้านาทีกี่เพลง เออ
warm มันก็เจ็บคอหน่อยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ก็มาร้องแบบเสียงใหญ่ๆสนุกสนุกสบายๆนะครับผมจริงๆอยากมาร่วมงานมาสนุกได้เจอแบบทุกคนที่มาให้กำลังใจก็แบบดีใจมากๆวันนี้ครับ
อย่างเวลาเรามาทีไรก็คือแฟนคลับตามมาตลอดเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจไม่มีคำไหนเลยต้องรู้สึกว่าแบบขอบคุณ แฟนคลับทุกคนมากๆเลยเรียกว่าเป็นเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าคือแบบมัน <tsk> เป็นเรื่องที่แบบอะไรเราดีใจมากอะมันเป็นถือว่าโชคดีมากแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบมีคนแบบว่าช่วย support เราสนับสนุนเราแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้
อย่างปกติมีพวงมาลัยอะไรแบบนี้ไหม
มันก็มีมีบ้างแต่ของผมเนี่ยจะเน้นเป็นพวงมาลัยตลกๆน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนถ้าไม่ได้งานมาของเกงนี้ก็อาจจะเป็นกางเกงลิงเยอะมาก <chuckles> ใช่เพราะว่าผมจะขอเป็นของที่ใช้ได้จริงๆผมเนี่ยจะไม่ไม่แบบตอนหลังเนี่ยก็เราก็จะบอกตรงหลายคนอาจจะไม่ค่อยกล้าบอกแต่เวลาผมแบบได้ดอกไม้ได้อะไรพวกนี้ผมอาจจะแบบชอบแต่มันเก็บไม่ได้เพราะดอกไม้มา
เออ จริงเหรอ อ๋อ อ่า
สองสาม วันสักแป๊บมันเหม็นหรือมันเน่าสุดท้ายเราก็ต้องทิ้ง
อย่าง
ผมก็จะเป็นของตรงผมจะขอเสื้อยืดกางเกงแล้วก็กางเกงลิงครับใช่
อะไรที่เคยได้มาแล้วแปลกที่สุด
แปลกมีเยอะมาก ถ้าของแปลกเนี่ยผมเคยได้ยันแบบสัตว์เลี้ยงแปลกๆซึ่งรู้สึกว่าแบบว่าไม่ผมไม่ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าแบบกลัวว่าแบบมันเป็นตัวอย่างที่แบบอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีมากแล้วเดี๋ยวไปทำตามกัน
อ่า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 เดี๋ยวนะอ่าอ่า
ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยผมขอกางเกงในเนี่ยดีใจแล้ว <chuckles> ของกางเกงในเสื้อยืด เพราะว่ามันได้เอามาใช้จริง
อ่า
อย่างน้อยมันได้ใส่ได้อะไรจริง แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดีด้วยนะใส่ไปใส่เสื้อยืดที่แบบ เอฟ ซี ให้เงี้ยมันก็น่ารักดีแล้วเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้ให้เราด้วย
แสดงว่าเราใส่ใจเราก็คือวนใส่อยู่
วนใส่เพราะว่าใส่จริงผมใช้จริงใช้ทุกใช้ทุกอันเลยบ็อกซ่งบ็อกเซอร์อะไรเนี่ยชอบมากๆเลยครับผม
เออแล้วถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดคนอยากจะมาให้อยากจะได้อะไรประมาณนี้เหรอ
ก็ ประมาณนี้แหละคือจริงๆไม่ไม่ต้องมีอะไรให้ผมก็ไม่เป็นไรเลยแค่แบบมาเนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วเพราะว่ามันก็รบกวนเวลาของหลายๆคนด้วยแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันหยุดด้วยนะก็ดีใจที่แบบทุกคนมาแล้วก็อยากให้มาแบบว่าไม่ต้องลำบากอะใครว่างก็ค่อยมาใครไม่ว่างก็คือดูเวลาผมไลฟ์สดหรืออะไรแค่เนี้ยเราก็มีมีความสุขมากๆแล้วใช่ครับ
อย่างเราเขินนะที่แบบว่าอย่างวันนี้ออกอีเวนต์ก็คือใส่เกง
ชิน <chuckles> ผมชินต้องบอกว่าชินเพราะว่าปกติใส่บ็อกเซอร์ขึ้นแบบว่าเราชอบใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้ว
บ็อก อ่า
รองเท้าแตะสบายๆวันนี้ก็ได้มางานเปิดตัวเดินข้างบนก็ใส่บ็อกเซอร์มาเลยขี่มอไซค์มาด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแปลกตลกดีครับผมใช่สนุกดีด้วย
เออ อันสุดท้ายอย่าบอกว่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับไหมที่แบบว่ามารอเราหรืออะไรแบบที่ติดตามเรามาตลอดเลย support เรามาตลอด
ผมวันนี้ต้องขอบคุณงาน จี คิว ก่อนเลยนะ เพราะว่ากับ จี คิว เนี่ยแบรนด์เนี้ยผมได้เคยร่วมงานกันมานานแล้วด้วยตั้งแต่ช่วงที่ผมกลับมาทำงานแรกๆเลยอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากที่นึกถึงกันนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ให้โอกาสได้มาลองนวัตกรรมใหม่กับกางเกง ก็อย่าลืมด้วยผมฝากกางเกงของ จี คิว ตอนนี้ด้วยเขามีนวัตกรรมใหม่คือเป็นกางเกงยีน
ครับ
แต่ว่ามันใส่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าเขามีแบบว่า ไอ้ตัวที่แบบทำให้มันมีความเย็นข้างในได้ด้วย แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆคือทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในตอนร้องเพลง แล้วก็อยู่กันถึงจบงานนี้ก็แบบมีความสุขมากๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันครับผม
อย่างเมื่อกี้เราดูเหมือนว่าเราอินกับการร้องเพลงซิงเกิลมันจะมีอีกไหมเออ
อืมๆๆๆ ซิงเกิลเนี่ยอยากมีมากต้องบอกว่าเวลาผมร้องเพลงก็จะเป็นอาจจะเป็นอีก feel หนึ่งหน่อยอะไรเงี้ยก็พยายามอยากตั้งใจร้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้มืออาชีพขั้นที่แบบว่ารู้ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนเลยอาจดูเครียดหน่อยคือพออยู่บนเวทีเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับก็เลยต้องเดิน
เออ เออ
เดินหาแล้วก็เดินเก๊กเก๊กแบบหาเสียงอะว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะเราไม่มีไอ้ ear อะไรใส่พวกเนี้ยนะก็คือใช่ๆมันอยู่ข้างบนมันไม่ได้ยินเสียงนะบางทีอะมันเพราะว่าเสียงมันดังมากอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เลยเดินหาเสียงไม่ใช่อะไรเดินหาว่าเสียงมันออกตรงไหนนั่นแหละใช่แต่ถ้ามืออาชีพก็จะร้องกันแบบปังๆๆไปเลยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเดินหาเดินหากี่ <chuckles> อา in-ear อ๋อเหรอ อ๋อ เออเออเออซิงเกิลที่เราเล็งจะออกครั้งต่อไปเนี่ยเราจะแบบให้มัน mass ขึ้นไหมหรือว่าจะเป็นแนวไหนที่เราเราที่อยากจะทำหรือว่าเลย
คือคือต้องบอกว่าเพลงเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมทำทำมาเยอะมากทำมาเยอะมากจนจนจนผมไม่อยากคิดแล้วว่าต้องทำแบบไหนแล้วคนจะฟังผมรู้สึกว่าเดาไม่ได้จริงๆนะครับดนตรีกับเพลงเนี่ยต้องถ้าทางที่ดีสุดแล้วมันมีโอกาสที่จะไปได้สุดเนี่ยคือน่าจะต้องทำบ่อยๆ
เออ อ่า
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆหรือว่าถ้าเปลี่ยนทำไม่ได้แล้วเราก็สมมุติเราซื้อลิขสิทธิ์ของค่ายไหนไว้แล้วก็ร้องเพลงที่มันเคยดังมาอยู่แล้วอะน่าจะง่ายสุดเพราะไปแต่งใหม่เราก็ไม่ได้มีฝีมือที่แบบจะทำให้มันดีได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ คือคือตอนทำเพลงนี่คือเราลงทุนเองหมดเลยทุกอย่าง
ลงทุนเองผมชอบลงทุนเองทำเพลงเอง
เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลถึงเจ็ดหลักไหม
เกินครับผมทำทำเพลงเนี่ยถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเอ๊ยเจ็ดหลักมันเท่าไรนะ
จริงเหรอ เจ็ดหลักหรือหนึ่งล้านล้านล้านเกินเหรอ
อ๋อๆเกินเกินอยู่แล้วเพราะว่าต้องบอกว่าเพลงหนึ่งเนี่ยเหมือนถ้าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมทำเนี่ย เอ็ม วี เดียวเนี่ยบางทีมันก็ สามสี่ แสนแล้วนะครับผมรู้สึกว่าสำหรับผมตอนเนี้ยไม่จำเป็นแล้วตอนนั้นเรานึกว่ามันต้องทำอะไรให้แบบว่าให้มันดี
อ่า
สุดท้ายผมทำลงทุนให้ตายสุดท้ายตอนนั้นไปร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงใช้โทรศัพท์ถ่ายโอ้โฮคนดูเยอะกว่าอีกก็คือผมเลยบอกว่า
เออ
ทำเพลงไม่ต้องไปลงทุนมันเยอะขอให้แบบว่าทำเรื่อยๆร้องให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้าวันหนึ่งมันมีคนฟังเดี๋ยวก็คงมีเองแหละอะไรเงี้ย
ตัวเรา เออแต่ว่าเราไม่ท้อก็คือเดินหน้าทำต่อไปแหละเรื่องซิงเกิล <laughs>
ท้อแน่นอนอยู่แล้วครับผม <chuckles> แต่ว่าก็ก็หาเพลงอื่นที่เอ๊ยหาอย่างอื่นด้วยที่ว่าเราทำแล้วมันมันได้อะไรกลับมาด้วยอะไรเงี้ยก็ทำสลับๆกันไปเพลงมันคือคือเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถ้ามีใครสนับสนุนแบบว่าชอบด้วยก็จะดีใจมากๆอืม
อ่า อืม
อ่าล่าสุดกามินเนาะกลับมา
อะไรนะครับ
เกาหลีรอบแล้วกามินกลับมา
กลับมา Kamin กลับมาแล้ว
ครับผมกลับมา ดีๆครับผมกลับมาก็กินส้มตำทุกวัน
เออ
เมื่อเช้าก่อนมาก็ซื้อส้มตำกิน <chuckles> ส้มตำปูปลาร้าด้วยใช่ก็ดีครับเป็นอะไรที่ว่าการกลับมารอบสองรอบสามนี่คือว่าเป็นการปรับตัวที่แบบน่ารักขึ้นมากๆในหลายๆมุมอะนะคือสบายๆขึ้นแล้วก็คือ เอาจริงๆอะผมก็เขาก็คุยตลอดนะว่าเราอยู่กันมาได้เท่าเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดนะที่แบบยังมี เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนอยู่มันนานมากนะครับมันไม่ใช่แป๊บเดียวนะนี่มันก็หก หกเดือนแล้วนะตั้งแต่มกราที่พาทุกคนไปรู้จักแล้วก็ทุกคนยังยังให้โอกาสยังติดตาม ยังชอบยังแบบดูเราอยู่บ้างอะเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็มีงานที่ยังมีโอกาสให้เราทำอยู่ก็ต้องแบบขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณไงขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละที่แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนกันเงี้ยขอบคุณทุกงานด้วยคุลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
อย่างเขาเล่าให้ฟังไหมครับว่าครอบครัวเขาแบบว่าพูดอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าตัวผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเข้ารู้ลึกอะไรถึงครอบครัวเขามากเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เรื่องง่ายอะนะที่แบบว่าเราจะรู้กันหรือว่าอะไรที่พร้อมไม่พร้อมเนี่ยเราก็ต้องน่าจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างมันเร่งรีบมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่า
แน็กแล้วเราแบบโอกาสที่จะไปมันมีเร็วๆนี้ไหมหรือว่ามัน
โอกาสที่จะไปเนี่ยจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะไปหลายครั้งอยู่นั่นแหละแต่ว่าสำสำหรับผมผมมองว่าเรื่องพวกเนี้ยถ้าให้มันเป็นไปถ้าสำหรับตัวคนที่คุยกันจริงๆอะมันรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องเร่งรีบในเรื่องใดต่างๆนะแค่ว่าเรารู้สึกดีถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสหรือวันหนึ่งเราจะเริ่มไปพร้อมทุกคนได้เจอได้อะไรมันก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวก็ต้องเจอมันไม่น่าเป็นสิ่งที่แบบเร่งรีบปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติตามเหมือนที่เราคนทั่วๆไปคบกันเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างทุกวันนี้ก็คือเรามีความสุขที่เราได้เขามีเขาเป็นแฟน
มีความสุข มีความสุขมากที่แบบว่าได้ได้รู้จักเขาได้รู้จักอีกหลายๆคนได้รู้จักมิตรภาพได้กลับมาขยันทำงานถึงจะเริ่มขี้เกียจแล้วบ้างแต่ว่าก็ก็คือแบบดีใจได้รู้จักเพื่อนๆหลายคนได้มีโอกาสที่ทุกคนได้มาร่วมงานกันวันเนี้ยมาแบบเสียเวลามาเจอกันซื้อของมาให้ซื้อขนมมาให้มีความสุขมากๆครับ
เออ ครับ อย่างอย่างเวลาเราขี้เกียจเงี้ยเรามี Kamin เขามีเตือนเราไหมว่าเฮ้ย ไปเถอะ <laughs>
ไม่ได้นะ ได้
ก็ผมจะมองว่าตอนนี้ผมอยากแบบดึงครอบครัวดึงหลานดึงอะไรมาทำงานเพราะว่ามันเป็นเราพอเรามีทีมงานปุ๊บเนี่ยเราขี้เกียจไม่ค่อยได้ก็มีความสุขตรงเนี้ยครับก็ที่ว่าเรากำลังก็มันก็เป็นตามวัยนั่นแหละที่ว่าสุดท้ายพอคนเราอายุโตขึ้นก็ต้องรู้ว่ามันต้องมีวางแผนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า อ่า ก็คือก็คือว่าเราไม่เอาอีกแล้วแบบเรื่องหยุดทำงานไม่เอาแล้วแล้วหลังจากนี้เราจะตั้งใจจริงจริงๆแล้วไม่
ไม่กล้ารับปากเหมือนกันแต่ว่าก็คือจะทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดทำให้แบบทุกๆอย่างมันแบบดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับผมใช่
<laughs> เออ รอดีนะ
อ่ะล่าสุดเหมือนไปไลฟ์กับพี่ไผ่แล้วพี่ไผ่บอกว่าตัวเองแต่งเพลงแต่งเพลงอะไรให้
อะไรนะครับ
แน็กด้วยไปไลฟ์กับพี่ไผ่วงศกรอ่า
อ๋อพี่ไผ่ต้องบอกว่าวันนั้นที่พี่ไผ่มาเนี่ยหลายคนกังวลว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมต้องบอกว่าสินค้าของพี่ไผ่เนี่ยเขาพี่ไผ่พงศธรอะนะคือสินค้าเขาแบบ มันได้มาตรฐานดีมากๆแล้วก็อยู่ในแบบ shelf ในอะไรที่แบบเทียบเทียบเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอพี่เขาแล้วที่สำคัญสุดคือ เอฟ ซี แฟนคลับพี่เขาอะเยอะมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงพี่เขาหรืออะไรเงี้ยเขาเลยสนับสนุนในไลฟ์วันนั้นกันเยอะมากก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่ไผ่ด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำเพลงก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่ารักมากรอพี่เขาว่างรอทีมงานของพี่เขาว่างถ้าเขาให้โอกาสได้แต่งเพลงน่ารักมาผมก็อยากลองร้องเหมือนกันแล้วก็ได้ให้ Kamin เขาร้องด้วยผมว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจะน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
แต่ Kamin ก็เต้นเต้นเป๊ะอยู่นะวันนี้
ต้องบอกว่าเขาเต้นเป๊ะอยู่แล้วเขาถ้าเต้นจริงจังเขามีเวลาซ้อมความจำอะไรเขาดีมากเขาจำท่าเต้นอะไรเร็วกว่าคนทั่วๆไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่เพราะเขาอยู่กับวงการเต้นมาตลอดชีวิตนั่นแหละ
เออ อย่าง อ่ะ อย่างทุกวันนี้เราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารอะไรไหมเข้าใจกันไหม
ไม่มีครับผมผมต้องบอกว่าการสื่อสารไม่มีแปลกดีด้วยเหมือนเพิ่มภาษาสื่อสารเพิ่มมาเป็นภาษาเข้าใจกันเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นทั้งคู่ที่ว่าจะต้องแบบว่ามาพยายาม
เออ เอ
ฝึกภาษาของใครของใครเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้ต้องคุยกันถึงขั้นที่แบบว่าจริงจังมากต้องมีข้อมูลอะไรที่มันแบบอ่ะถ้าพอมันมีข้อมูลอะไรที่ต้องจริงจังหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีใช้พวก translate ช่วยกันบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวันมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวผมก็จะพยายามปรับตัวให้มันดีขึ้นตัวเขาก็น่ารักน่ารักกันทุกวันมันก็อยู่ก็มีความสุขมากๆแล้วครับผม
โอเค
โอเคเนาะ
ประมาณนี้
ขอบคุณครับ